สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่สำเพ็งนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะได้อะไรบ้าง สามพันร้อย สามพันร้อยใช่ไหม สามพันร้อย อยู่ร้านของเล่นนะคะไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาไปฝากน้องนะคะว่าตามเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจ หกพันร้อยเดียวเหรอคะ
ก็มีน้ำลายอันนี้ก็เป็นเนอร์นะ
เนอร์ อันนี้สิบอันนี้สิบ
ใส่แถวสามสิบสองแถวห้าสิบ
อันไหนสีม่วง
แล้วก็สีม่วงก็มีเนี่ยอันนี้ก็อ่าสีม่วงเอาจากสีม่วงเอาเนี่ยเข้ากันแล้วแต่จะเอาห้าสิบบาท
ฝากเพื่อนด้วยเหรอ แต่มันต้องขาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มันเกิน นี่ได้สลามเป็นเลย ไหนอ่ะ อันนี้จะไปซื้อไปฝากน้องที่บ้านนะคะ สวยมากเลย
ให้เติ้ลหน่อย
พี่คะ
ยี่สิบจ้าใส่ถุงนะ ขอบคุณค่ะ
เส้นเขาไปขายปลีกยี่สิบ ส่งสิบบาท
เอาสีเดียวกับน้องได้ไหมอ่ะ
ได
ไปขายขายต่อก็
้
ฮะ
เส้นละยี่สิบ
ได
น้องอยาก้ได้สีอะไรคะ
อยากได้สีนี้ หนึ่งสอง คนละห้าเส้น ไปดูกันเลยค่ะจะไปแจกกันเถอะ นี่ สีชมพู แล้วก็สีเหลืองก็สีแดงแล้วก็ สีดำ เราจะไปดูกระทะทำกับข้าวกัน อืม เดี๋ยวเราดูขวดน้ำก่อน เป็นของที่ยังไม่หมดเลย อันนี้ก็จะไปให้น้องชาย เราก็ได้มาแล้วนะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ลองทำต้นเลยด้วยค่ะ เห็นมากเลยค่ะแต่ที่ นะคะที่เราไปสำเพ็งมาได้เยอะมากเลยนะคะอันนี้เป็นสร้อยนะคะอันนี้แบ่งให้น้องนะคะ คูละห้าเส้นก็เป็นสิบเส้นอันนี้หนึ่งร้อยเท่ากับสิบบาทจ้า อันนี้กระเป๋าที่เรา แจกฟรีนะคะอันนี้ก็แจกเรียบร้อยแต่ไม่เอาวันนี้นะคะก็จะแบบก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นสลามแจกให้เพื่อนอันนี้ก็จะเป็นสลามที่เราที่เราเล่นเองค่ะ อันนี้เป็นสลามที่เราเล่นเองนะคะอันนี้เป็นรสส้มออกพีชนะคะ อันนี้เป็นรสโอริโอนะคะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอร์อันนี้เค้กสตรอเบอรี่นะคะช็อกโกแลตเนาะ อันนี้เป็นสลามสลามเด้อ อันนี้เป็นสลามสิบบาทนะจ๊ะ ทุกอย่างยี่สิบหมดเลยนะคะจะเป็นของแบบนี้นะคะอันนี้เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะคะอันนี้ไว้เสียบตรงข้างล่างนะคะ อันนี้นะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้อันนี้ไม่ใช่หัวโล้นนะคะ แค่นะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะเป็นบาร์บี้เนาะ อันนี้เป็น ให้น้องนะคะ นี่นะคะแม่บอกว่าโตแล้วนะ อันนี้เป็นยางค่ะอันนี้เก้าสิบนะคะ ประมาณ หนึ่งโล ครึ่งโลนะคะ อันนี้เป็นแมสเอาไว้ใส่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าย่านะคะ แล้วก็มีกระทะด้วยเด้อ สองร้อยบาทเด้อแล้วก็มีกิ๊บ กิ๊บนะคะก็จะมีแบบพวกยางมัดผม หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะแต่อันนี้ให้เราหมดเลยเนาะ
แล้วรถรถคันใหญ่
รถคันใหญ่ประมาณ รถคันใหญ่ประมาณประมาณไหน ร้อยหกสิบอันนี้เรือดำน้ำ และเรือดำน้ำ เรือโบ๊ทอันนี้เป็นเรือโบ๊ทสปีดโบ๊ทนะคะอันนี้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท โอเคค่ะ